สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันในรายวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับครูหนิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูหนิงจะมาสอนเรื่องรูปร่างและรูปทรงต่างกันอย่างไร นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยค่ะ รูปร่างกับรูปทรงนะคะแตกต่างกันอย่างไร รูปร่างเป็นภาพสองมิติ มีแค่ด้านกว้างกับด้านยาวนะคะส่วนรูปทรงนะคะ เป็นภาพสามมิติ มีความกว้าง ความยาว ความลึก และความหนานะคะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาพูดถึงรูปร่างกันก่อนนะคะ รูปร่างคือภาพสองมิตินะคะ ที่มีด้านกว้าง ด้านยาวนะคะ รูปร่างเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ก็คือ รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเลขาคณิต และรูปร่างอิสระนะคะ รูปร่างธรรมชาตินะคะ รูปร่างธรรมชาติคือ สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ พบเห็นอยู่ทั่วๆไปนะคะ รอบๆตัวเรานะคะ ได้แก่ รูปคน รูปร่างคน รูปร่างสัตว์ รูปร่างแมลง รูปร่างพืช หรือว่าต้นไม้ต่างๆนะคะ มาเริ่มที่รูปร่างที่สองนะคะ ก็คือรูปร่างเลขาคณิตนะคะ ได้แก่รูปร่างที่แสดงออกมาเป็น แบบเลขาคณิตนะคะ ซึ่งมีรูปร่างที่ ตายตัวนะคะ เช่น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ พูดถึงรูปร่างลำดับที่สามนะคะ ก็คือรูปร่างอิสระนะคะ รูปร่างอิสระเนี่ยก็คือรูปร่างดัดแปลงนั่นเองนะคะ ได้แก่รูปร่างที่เกิดจากการดัดแปลงตัดท่อนจากรูปร่างธรรมชาตินะคะ หรือรูปร่างเลขาคณิตที่แสดงถึงความเป็นอิสระนะคะ ตามอารมณ์ตามจินตนาการในการสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ ก็จบเรื่องรูปร่างไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องรูปทรงนะคะ รูปทรงหมายถึงอะไร รูปทรงก็คือการนำเส้นนะคะมาประกอบกันให้เกิดความกว้าง ความยาว และความหนาหรือความลึกนะคะ มีลักษณะเป็นสามมิติ มีลักษณะแน่นทึบนะคะ แบบสามมิติ เช่นงานประติมากรรม สถาปัตยกรรม หรือลักษณะที่มองเห็นเป็นสามมิตินะคะ ในงานจิตรกร รูปทรง ในทางศิลปะนะคะ อาจแบ่งได้เป็นสามประเภท คือ หนึ่ง รูปรูปทรงธรรมชาติ รูปทรงเลขาคณิต รูปทรง รูปทรงอิสระนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงรูปทรงธรรมชาตินะคะ รูปทรงธรรมชาติเนี่ย คือ สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมีกฎเกณฑ์แน่นอนและมีโครงสร้างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะเช่นรูปทรงของสิ่งมีชีวิตคนสัตว์แมลงเป็นต้นนะคะในการสร้างสรรค์ทางทัศนศิลป์เนี่ยได้นำ นะคะเอารูปธรรมชาติเนี่ยมาใช้มากนะคะเพราะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาค่ะก็จบรูปทรงธรรมชาติไปแล้วนะคะต่อไปเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะรูปทรงเลขาคณิตเนี่ย คืออะไรรูปทรงเลขาคณิตนี่ก็คือรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์นะคะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะคะมีความโค้งวงกลมนะคะรูปก้นหอยเป็นเส้นตรงหยักฟันปลานะคะกากบาทรูปทรงดังกล่าวเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ให้เป็นองค์ประกอบนะคะพื้นฐานของทัศนศิลป์เช่นสิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนโต๊ะเก้าอี้เป็นต้นค่ะนะคะมาเริ่มที่รูปทรงสุดท้ายนะคะในภาพครูอาจจะพิมพ์ตกหล่นไปบ้างนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะเรามาพูดถึงรูปทรงอิสระกันเลยค่ะรูปทรงสุดท้ายนะคะก็คือรูปทรงที่มีความเป็นอิสระไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาพแวดล้อมและความเหมาะสมนะคะเช่นสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่นปากการองเท้าเครื่องโทรศัพท์นะคะ โซฟานะคะเป็นต้นนะคะ เราจะมาเริ่มทบทวนให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะว่ารูปร่างและรูปทรงแตกต่างกันอย่างไรรูปร่างก็คือ ภาพสองมิตินะคะมีแค่ด้านกว้างกับด้านยาวนะคะส่วน รูปทรงนะคะก็คือจะเป็นภาพสามมิตินะคะมีด้านกว้างยาวหนาลึกนั่นเองนะคะส่วนรูปทรงและรูปร่างนะคะจะมีเอ่อจะแบ่งเอ่อจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะก็คือรูปร่างธรรมชาติรูปทรงธรรมชาตินะคะแล้วก็รูปร่าง เลขาคณิตและรูปทรงเลขาคณิตนะคะแล้วก็รูปร่างอิสระและรูปรูปทรงอิสระนั่นเองนะคะ ส่วนรูปร่างธรรมชาตินะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะพบเห็นอยู่ทั่วไปนะคะเช่นรูปร่างคนรูปร่างสัตว์รูปร่างแมลงรูปร่างพืชต่างๆเหล่านี้นะคะส่วนเลขาคณิตนะคะรูปร่างเลขาคณิตก็คือรูปร่างที่แสดงออกมาเป็นแบบรูปเลขาคณิตนะคะเช่นรูปสามเหลี่ยมนะคะด้านเท่าหรือว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะด้านเท่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะรูปวงกลมเป็นต้นค่ะเป็นรูปร่างอิสระนะคะรูปร่างอิสระเนี่ยได้แก่รูปร่างที่เกิดจากการดัดแปลงนะคะหรือว่าเกิด จากรูปร่างธรรมชาตินะคะ การดัดแปลงของธรรมชาตินะคะ หรือรูปเรขาคณิตที่แสดงถึงความเป็นอิสระนะคะ ตามอารมณ์ของผู้สร้าง ตามจินตนาการของผู้สร้างค่ะ รูปทรงนะคะ คือการนำเส้นนะคะ ประกอบกันให้เกิดเป็นความกว้างยาวหนาลึกนะคะ ให้มีลักษณะเป็นสามมิตินะคะ รูปทรงเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือรูปทรงธรรมชาติ รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงอิสระนะคะทรงธรรมชาตินะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีกฎเกณฑ์แน่นอน และมีโครงสร้างที่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เช่น รูปทรงของสิ่งมีชีวิต คน สัตว์ แมลง เป็นต้นนะคะ ทรงเรขาคณิตนะคะ คือรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะคะ มีความโค้งกลมนะคะ มีรูปเป็นรูปก้นหอยเป็นเส้นตรงหยักนะคะ ได้ถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบนะคะ พื้นฐานของทัศนศิลป์เช่น สิ่งก่อสร้าง อาคาร บ้านเรือน โต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้นค่ะ รูปทรงอิสระนะคะ คือรูปทรงที่เป็น อิสระไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะคะ อาทิเช่น สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ปากกา ดินสอ รองเท้า โทรศัพท์ โซฟาค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเอารูปร่างเรขาคณิตนะคะ มาวาดพร้อมกับระบายสีให้สวยงามค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ